เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม
แอฟทักษอรพูดเต็มปากสถานะนนกุลหลังเจอหนุ่มกรรชัยชงเข้มทำเอาแฟนๆที่ได้ยินคำตอบกรี๊ดสนั่นหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งนะคะสำหรับคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรพักสุขเจริญหลังจากที่พระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์สตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานออกมายอมรับว่ากำลังพัฒนาความสัมพันธ์กันแต่ว่ายังไม่ใช้สถานะแฟนตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันนะคะก็จะมีโมเมนต์หยอดหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินไม่มีพักทำเอากองเชียร์นะคะยิ้มตามๆกันไปให้กับความน่ารักของคู่นี้และก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาสาวๆที่ได้ยินคำตอบของนนกุลนะคะร้องหวีดหนักมากอยากมีนนกุลเป็นของตัวเองวาสนาผู้ใดเนาะก็คงจะวาสนาแม่แอฟทำเอาสาวๆทั้งประเทศนะคะอยากจะเป็นแอฟทักษอรเมื่อหนุ่มนนกุลนะคะออกมาเปิดใจอีกครั้งว่าอยากแต่งงานมีลูกมีครอบครัวใช้ชีวิตคู่กับพี่แอฟจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตแน่นอนว่าในนั้นเนี่ยจะต้องมีน้องปีใหม่อยู่ด้วยล่าสุดนะคะเมื่อรายการสามแซ่บทางช่องสามนะคะเผยตัวอย่างรายการที่จะออนแอร์ในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งมีแขกรับเชิญทั้งฟรีน สโรชา เบกกี้ เรเบคก้ารวมถึงสิบสองหนุ่มจากวง บัส Because of You I Shine มาร่วมรายการนะคะและในช่วงหนึ่งของรายการที่แข่งกันเล่นเกมนะคะคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรเนี่ยหนึ่งในพิธีกรนะคะเป็นคนถือป้ายคำตอบไว้บนหัวตัวเองเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมอย่างพิธีกรคนดังอย่างหนุ่มกรรชัยนะคะเป็นคนใบ้คำที่อยู่ในป้ายซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ใบ้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาว่าแฟนแม่ที่เพิ่งออกข่าวไปเมื่อกี้งานนี้นะคะก็ทำเอาคนไทยอย่างมามีแอมนะคะถึงกับยิ้มเขินหนักมากก่อนจะตอบด้วยประโยคสุดฟินว่าเออนนกุล
แฟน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 แม่อะ แฟนแม่อะใคร แฟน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 แม่อะ แฟนแม่อะใคร
กงยู
ไม่ใช่ แฟนแม่ที่เพิ่งออกข่าวไปเมื่อกี้ไอ้มันมันเร็วๆเนี้ย
คุณชานนท์
ไม่ใช่เอาให้มันเต็มให้มันเต็มชื่ออะไรเร็ว
เอา เออนนกุล
เรียกเสียงกรี๊ดกราดจากคนทั้งสตูเลยทีเดียวนะคะเรียกว่างานนี้เนี่ยแม่บอกชัดเจนแล้วนะคะว่าหนุ่มนนกุลนั้นเนี่ยเป็นแฟนแล้วค่ะหลังจากคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆนะคะเข้ามาส่งเสียงแซวมากมายอาทิเช่นกงยูเดียวเถอะแม่แอฟแม่เขินแก้เขินด้วยการตอบกงยูซะเลยแม่ตอบกงยูเดี๋ยวมีคนงอนนะใครช่างคิดชื่อป้ายนี้และให้คุณแอฟตอบไอเดียดีมากน่ารักยอมรับว่าเป็นแฟนกันแล้วเออนนกุลแม่แอฟเขินโดนเต็มๆแม่แอฟพ่อหนุ่มเล่นซะแม่ไปไม่ถูกเลยแม่โดนแกล้งแต่น่ารักมากแฟนแม่เออนนกุล ที่พี่หนุ่มบอกว่าอำกันยาวยาวจริงๆ ตั้งแต่วันเปิดจนถึงวันนี้ที่พี่หนุ่มเนี่ยยังไม่หยุดเลย นนกุลได้ยินไหมลูก ดีจังเลย แม่มีแฟนแล้ว ชอบแฟนแม่อ่ะ น่ารักพร้อมกับน่าเอ็นดูแม่แอฟ เออนนกุล แม่แอฟเขินหน้าแดงเลย เอ็นดูคุณพ่อหนุ่มแซวแม่แอฟ เอ็นดูแม่น่ารักที่สุด กรี๊ดนนท์ให้ไวเลยครับ น้องนนท์คนอยากจะบินกลับจากญี่ปุ่นแล้ว คุณเขายิ่งติดจรวดไว้ตลอดเวลาไอ้เขิน เออนนกุลน้องแอฟน่ารัก โดนใจเราเลย
แฟนอะแฟนบอกแฟน แฟนแม่อะ แฟนแม่อะใช่แฟนแม่อะที่เพิ่งออกข่าวไปเมื่อกี้ไอ้มันมันเร็วๆเนี้ย
คุณชานนท์
ไม่ใช่เอาให้มันเต็มชื่ออะไรเร็ว
เอาอะไรอ่ะ เออนนกุล
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ